ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนะคะในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะการงานค่อนข้างที่จะเด่นนะคะมีโอกาสนะคะที่จะต้องใช้งานด้านคำพูดแต่ในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินนะคะเกี่ยวข้องกับหนังสือเกี่ยวข้องกับการศึกษาเล่าเรียนนะคะและสำหรับในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนั้นความรักนะคะอาจจะมีการใช้เหตุผลกันมากเกินไปนะคะหรือนะคะอาจจะมีการนะคะพูดจาจี้ใจดำกันนะคะทำให้นะคะมีการขุดเรื่องเก่าๆมาพูดกันในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมและสำหรับสีเสื้อผ้าที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมีโชคมีลาภนะคะนั่นก็คือสีชมพูลองหามาสวมใส่ดูนะคะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมีโอกาสนะคะเจองานเร่งงานด่วนนะคะหรืองานนั้นนะคะอาจจะไม่ใช่งานของคุณแต่คุณต้องไปแก้งานนะคะให้กับคนอื่นนั่นเองทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นหงุดหงิดหัวเสียค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมีโชคอย่างคาดไม่ถึงโดยเฉพาะนะคะโชคเกี่ยวกับนะคะเลขที่เป็นเกี่ยวกับเลขผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือนะคะอาจจะมีโชคนะคะจากการลงทุนนะคะที่เคยลงทุนไว้นั่นเองสำหรับในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารหากคุณเป็นคนโสดคุณมีโอกาสพบรักกับคนทางไกลคนต่างประเทศนะคะรวมถึงเพื่อนเก่านะคะหรือนะคะคนรักเก่าอาจจะแนะนำคนรักใหม่ให้กับคุณนะคะสำหรับสีเสื้อสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนะคะลองหาเสื้อนะคะที่เป็นลักษณะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินมาสวมใส่ดูนั่นเองต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมในเรื่องของการงานไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะการงานของคุณนั้นนะคะถูกจำกัดขอบนะคะจำกัดความคิดนะคะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันพุธเด่นมากๆค่ะโดยเฉพาะนะคะการเงินที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายการเงินที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนจะนำโชคมหาศาลให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธสำหรับในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันพุธนั้นอาจจะต้องหัวเสียนะคะหรืออาจจะหงุดหงิดใจเกี่ยวข้องกับคำพูดนะคะที่ติดใจคุณนะคะจากคนที่คุณคุยด้วยหรือคนรักของคุณนั่นเองค่ะและสำหรับสีนะคะที่นำโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนั่นก็คือสีเขียวลองไปหามาสวมใส่หรือพกดูนะคะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะจะเด่นมากเกี่ยวข้องกับงานด้านราชการงานด้านกฎหมายนะคะรวมถึงงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวข้องกับนายหน้านะคะ หรือนะคะคุณทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษค่ะแต่สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นยังจะต้องมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารเกี่ยวข้องนะคะกับการซ่อมแซมนะคะอุปกรณ์นะคะทุกๆอย่างนะคะที่อยู่รอบตัวคุณค่ะและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนนะคะความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะเจอปัญหานะคะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวข้องนะคะกับมือที่3นะคะอาจจะมาสร้างความวุ่นวายใจให้คุณได้ในวันศุกร์ที่31ตุลาคมและสีนะคะเสื้อผ้าที่จะนำโชคลาภและนำนะคะโชคในเรื่องของความรักให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั่นก็คือสีขาวนะคะหรือสีครีมนั่นเองลองหามาสวมใส่ดูนะคะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่31ตุลาคมนะคะในเรื่องของการงานมีโอกาสค่ะที่คุณจะต้องเดินทางไปติดต่อเรื่องการงานหรือการงานของคุณนั้นนะคะมีโอกาสที่จะต้องเดินทางออกนอกสถานที่ซึ่งจะนำผลประโยชน์และความสำเร็จมาให้สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นยังคิดไม่ตกนะคะเกี่ยวข้องนะคะกับการใช้เงินนะคะหรือการบริหารจัดการเงินสร้างวินัยให้ตัวเองสักนิดหนึ่งและการเงินของคุณนั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะในวันศุกร์ที่31ตุลาคมความรักของคุณนั้นอาจจะมีเรื่องให้งอนกันไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะสืบเนื่องจากนะคะปัญหานะคะด้านคำพูดนะคะและการกระทำนะคะทำให้เกิดอาการน้อยอกน้อยใจและสำหรับสีนะคะที่จะนำโชคให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในวันศุกร์ที่31ตุลาคมนั่นก็คือนะคะสีนะคะออกลักษณะนะคะชมพูนะคะหรือออกโทนนะคะโอรสนะคะหรือสีส้มนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม ในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นโดดเด่นมากเป็นพิเศษค่ะจะมีนะคะงานนะคะพิเศษเล็กๆน้อยๆนะคะมานะคะเพื่อสร้างรายได้เสริมนะคะให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์แต่ในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีค่ะถึงแม้นะคะว่าจะเป็นสิ้นเดือนนะคะวันที่ 31 ตุลาคมแล้วนะคะแต่สติและวินัยทางการเงินจะทำให้คุณผ่านไปได้สำหรับในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นน่าอิจฉากว่าใครค่ะความรักของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะได้รับนะคะความอบอุ่นได้รับความไว้วางใจจากคนรักและสีนะคะเสื้อผ้าที่จะเสริมโชคนะคะรวมถึงเสริมเสน่ห์ให้กับนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนั้นก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะคะจะมีการตัดสินใจเข้ามาการตัดสินใจนี้นะคะจะส่งผลนะคะต่ออนาคตให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดังนั้นตัดสินใจอะไรขอให้มีข้อมูลนะคะหรือนะคะความชัดเจนนะคะกับสภาวะและแวดล้อมรอบตัวด้วยและจะทำให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ท่านใดอยากจะไปหยิบยืมเงินนะคะจากคนรอบตัวนะ ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะมีในเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับนะคะคนรักเก่านะคะเกี่ยวกับความผูกพันนะคะเก่าๆมาทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นปวดหัวได้ค่ะและสำหรับสีนะคะเสื้อผ้าหรือสีของใช้ที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเฮงๆนะคะในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนะคะลองหานะคะสีจำพวกสีแดงมาสวมใส่ดูนั่นเองนะคะ